สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน BAOJI Trendy and Fashion Vibe Painting Contest ขอเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือให้กับคุณเนอโนไทย
Contest
นิรุตติเมธี ศิลปินเจ้าของผลงานศิลปะแนว street art ค่ะ วันนี้ต้องบอกเลยว่าคุณเนเนี่ยเป็นมายังไงถึงได้เข้ามาเป็นส่วนร่วมในกิจกรรม BAOJI Trendy and Fashion Vibe Painting Contest ค่ะ
ก็จริงๆ พอทีม
เออ
BAOJI ติดต่อมานะคะ ก็ดีใจมากเพราะว่ายี่ห้อเนี้ยเป็น
ค่ะ
แบรนด์คนไทยทำและเอาจริงๆคุณภาพคือดีมาก
ใช่ ค่ะ
อยู่มานานมากเนเห็นมานานมากแล้วก็เนรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้ดีใจที่จะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่วาดบนบาโอจิทำให้เหมือนน้องกลับมาแบบ lively คือมันเป็นงานที่ได้มีคนอื่นมามีส่วนร่วมเนาะเหมือนเนเริ่มที่วาดเป็นเป็นไอเดีย
โอ้โห อ่า อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้เนดีใจมากที่ได้เห็นหลาย ๆ คนนะคะ
อ่า
เปิดกว้างมากแล้วได้เห็น skill ของน้องๆ หรือพี่ๆ
ใช
เข้ามาวาด
่ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ ตอนนี้หมดเวลาการแข่งขันแล้วนะคะ ขอให้ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะ หยุดการเพ้นและนำรองเท้าวางโชว์ไว้ด้านหน้าได้เลยค่ะ
ชื่อไพฑูรย์ปฏิสนธิเจริญฮะชื่อเล่นชื่อคุงครับสำหรับคอนเซ็ปต์ของตัวนี้ฮะต้องต้องอิงไปจากรอบที่แล้ว รอบที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
งานชื่อเบาจริงเบาจังกับเบาจิก็เลยคิดต่อว่าถ้าเกิดเบากายแล้วเบาเบาเท้าแล้วเนี่ยใส่แล้วเบาใจด้วยน่าจะดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจาชยาสุโภค่ะ ชื่อเล่นชื่อออยค่ะแรงบันดาลใจของหนูได้มาจากเรื่องกระต่ายบนดวงจันทร์ค่ะ จากด้านแรกนะคะก็คืออันนี้หนูทำเป็นโลโก้บาจิค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำเป็นลายดวงจันท ค่ะ แล้วก็มีกระต่ายเกาะเป็นสีชมพูสีความรักค่ะ
อื ม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุกิตยาสาธิตปิญโยนะคะ ชื่อเล่นชื่อเยลลี่ค่ะ
ค่ะ
งานวันนี้นะคะชื่อว่า BAOJI The Twinny หรือว่าบาโอจิคู่แฝดคู่ใจค่ะ
ค่ะค่ะ
คอนเซ็ปต์นะคะก็คือแตกต่างอย่างลงตัวเดินคู่ไปด้วยกันกับ BAOJI ค่ะ
อืม
ก็คือแต่ละคนเนี่ยมันก็มีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะ
ค่ะ
มีความแตกต่างกันแต่เราก็ยังใส่ BAOJI ได้ เพราะว่า BAOJI เนี่ยเขาก็ทำรองเท้ามาเพื่อเหมาะกับทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกสไตล์นะคะ ขายของค่ะ
โอ้โหน่ารักมากๆเลย
แล้วก็ คราวนี้นะคะก็เลยออกแบบมาเป็นสองสไตล์ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ด้านซ้ายเนี่ยค่ะจะเป็นแบบแนวหวานๆนะคะ
อ่า ค่ะ
น้องเขาก็จะเป็นแนวแบบสีชมพูแบ๊วๆชอบดอกไม้
อื
แล้วก็มีลายแบบลายนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ
ส่วนด้านในก็จะเป็นโลโก้ BAOJI นะคะ ในรูปแบบต่างๆค่ะ ส่วนทางฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นแบบเท่ๆ
ค่ะ
street style นะคะ แล้วก็จะเป็นแนวแบบเอ้ย activity จัดหนักมี
อ่า
น้ำลุยไฟ แล้วก็แอบมีขายของอีกนิดนึง
อุ้ยขายของแล้วโอ้ยคนนี้ขายเก่งค่ะ
ก็คือเขาใส่รองเท้าของ BAOJI ที่เป็นรุ่นโซอาซีรีส์
โซซีรีส์
ค่ะอาจจะมีสัญลักษณ์เด็กๆอยู่ตรงนี้
อ่า โอ้ยจริง
ใช่เราขายของเก่ง
ใช่ ทีมทีมงานมองแล้วนะทีมงานมองแล้วนะ ทีมงานแบบแอบมองแล้วอ่า
ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นบาโอจิโลโก้เหมือนกันค่ะ ให้มันสอดคล้องกับอีกคู่หนึ่งอีกข้างหนึ่งค่ะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็ตัวลูกบอลนะคะ ก็ทำเป็นบอลบาโอจิเพราะเราแอบรู้มาว่าบาโอจิเขาก็มีขายรองเท้าสตั๊ดเหมือนกัน
อ่าคนนี้ขายเก่งเอาไมค์ไปแทนดิฉันเลยดีกว่าอ่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ